ในวันนี้นะครับ ถ้าหากคุณเปิดช่อง YouTube แล้วไม่มีคนเข้ามาดูวิดีโอของคุณ ยังไม่มีคนกด subscribe ให้ช่องของคุณนะครับ นั่นหมายความว่าเขายังไม่สามารถค้นหาวิดีโอของคุณเจอใน YouTube ครับ ดังนั้นนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำอย่างไรให้ช่องของคุณและวิดีโอของคุณสามารถถูกค้นหาเจอได้ใน YouTube และผมจะมาสอนวิธีการใช้เครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพมากๆ ที่คุณห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันนะครับ คุณต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับ YouTube ก่อนครับ คนที่เขาเริ่มต้นทำ YouTube นะครับ มี 2 ประเภทหลักๆครับ ประเภทแรกก็คือทำคอนเทนต์ที่มันสนุกสนานครับ พอคนเห็นแล้วคนก็อยากจะแชร์ให้มันเกิดเป็นไวรัลนะครับ กระจายออกไปในวงกว้าง แล้วกลุ่มคนพวกนี้แหละครับ เขาก็จะมีชื่อเสียงได้อย่างรวดเร็ว และกลุ่มที่2นะครับก็คือเป็นกลุ่มคนที่สร้างคอนเทนต์แบบเป็นประโยชน์ที่สามารถค้นหาได้แล้วเจ้า YouTube เนี่ยแหละครับ มันคือ Search Engine ที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกนะครับ ถ้าหากคุณสร้างคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์ บอกวิธีแก้ปัญหานะครับ มันจะทำให้คอนเทนต์ของคุณเนี่ยไป match กับการค้นหาของคนที่กำลังมีปัญหาเหล่านี้อยู่ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ มีคนคนหนึ่งครับ เขากำลังจะไปสัมภาษณ์งานใหม่ครับ เขาดีใจมากครับที่เขาจะได้ไปสัมภาษณ์งาน เขาก็เลยเข้าไปใน YouTube ครับ และพิมพ์ว่าคำถามสัมภาษณ์งานโอเค คนคนนี้กำลังมีปัญหา เพราะว่าเขาอยากจะรู้ว่าแนวทางในการสัมภาษณ์จะเป็นยังไงใช่ไหมครับ ถ้าคอนเทนต์ที่คุณมีอยู่ในช่องของคุณเนี่ยนะครับ ตอบโจทย์กับปัญหาที่เขากำลังค้นหาอยู่นะครับ คอนเทนต์ของคุณจะถูก YouTube ครับ ดึงขึ้นมาเพื่อตอบคำถามคำนี้ครับ ดังนั้นนะครับ คุณจะต้องรู้ว่าคนเหล่านี้เขามีปัญหาอะไร เขากำลัง search หาอะไร เขาต้องการจะแก้ไขปัญหาอะไร แล้วคุณก็ไปทำคอนเทนต์ดีๆเหล่านั้นแหละครับ มาตอบโจทย์ มาแก้ปัญหาของคนเหล่านี้ครับ นั่นก็คือวิธีการทำ Search Engine Optimization นั่นเอง และในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาสอนเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพมากๆ ในการหา keyword ครับ เดี๋ยวผมจะไปสอนกันต่อในคอมพิวเตอร์เลยครับ โอเคครับทุกคน ถ้าหากคุณตัดสินใจแล้วนะครับ ว่าคุณอยากจะสร้างช่องที่เป็นประโยชน์ มีคลิปวิดีโอที่มันเป็นประโยชน์ คนค้นหาเจอไม่ว่าจะนานเท่าไหร่คนก็ยังค้นหาเจอนะครับ ผมจะมาสอนเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณทำคลิปวิดีโอเหล่านั้นให้มันติดอยู่ใน YouTube นะครับ โดยเครื่องมือตัวนี้ครับ ชื่อว่า tubebuddy ซึ่งเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณหา keyword นะครับ ให้มันไปติดอยู่บน YouTube ได้นานๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการมาดูกันว่าเราติดตั้งกันยังไงก่อนเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ ไปที่ YouTube ของคุณนะครับ แล้วก็ sign in นะครับ เข้าไปที่ Account ช่องของคุณก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นครับ เรามาติดตั้งตัวเครื่องมือตัวนี้ครับ ที่ชื่อว่า tubebuddy นะครับ มันสามารถติดตั้งได้ 2 ช่องทางนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนช่องทางแรกก่อนเลย ซึ่งเป็นช่องทางที่ง่ายที่สุดก็คือไปที่ google.com ครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้า google.com แล้วนะครับ เราก็ search คำว่า tubebuddy เลยครับ แล้วก็เขียนว่า Chrome นะครับ extension ครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็กด enter เพื่อ search หาครับ หลังจากนั้นนะครับ คุณดูนี่ครับ ตัวนี้ครับ chrome.google.com ครับ ให้เรากดตรงนี้เลยครับ โอเค รอกันสักพักหนึ่งนะครับ ได้แล้วคราวนี้มันก็จะพาเรานะครับ เข้ามาในหน้า Chrome Web Store ครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันใน Chrome Web Store นะครับ ซึ่งเป็นคล้ายๆ Play Store คล้ายๆเป็น App Store ของบนมือถือเราเนี่ยแหละครับ ที่มันจะรวมแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ เอาไว้ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆ ที่สามารถใช้งานได้บนเบราว์เซอร์ Chrome นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ คุณสามารถ add to Chrome ได้เลยครับ กด add extension ครับ ตอนนี้นะครับระบบมันกำลังเช็คอยู่นะครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ พอมันติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันก็มี pop up ขึ้นมาบอกเราครับว่า tubebuddy has been added to Chrome tubebuddy ถูกเพิ่มเข้าไปใน Chrome แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คุณก็โอเค บางครั้งนะครับ มันจะปรากฏตรงนี้แต่ว่าของผมมันมีเยอะเกินไปเดี๋ยวผมลบก่อนละกันเนาะจะได้เห็นกันง่ายๆโอเค tubebuddy นะครับ อยู่นี่ ถ้าหากคุณอยากจะดูคุณก็ดูตรงนี้นะครับ tubebuddy โอเค ตรงนี้นะอีกวิธีหนึ่งนะครับในการติดตั้งเครื่องมือนะครับ สามารถกดที่ตัวนี้นะครับ แล้วไปที่ Manage Extensions นะครับ หลังจากนั้นนะครับ Chrome ครับ มันจะพาเราไปที่หน้า extension เราก็ search หาได้เลยครับ ว่าเราอยากจะได้ extension ตัวไหนนะครับ ตัวนี้เราต้องการ tubebuddy ครับ เรา search หา tubebuddy โอเค ตอนนี้แปลว่า tubebuddy ของเราได้ติดตั้งลงมาแล้วนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรายังไม่ได้ติดตั้งเนี่ย คุณสามารถกดติดตั้งได้จากหน้านี้ได้เหมือนกันนะครับ ก่อนที่คุณจะสามารถใช้งาน tubebuddy ได้นะครับ คุณจะต้องเชื่อมโยงครับ เจ้าตัว tubebuddy นะครับ กับช่องของคุณเข้าด้วยกันก่อน โดยการ sign in ครับหลังจากนั้นนะครับ ให้คุณกดว่าคุณ agree นะครับ ว่าเป็นเรื่องของ privacy policy แล้วก็เป็นข้อกำหนดต่างๆนะครับ ที่เราจะต้องมีการยอมรับก่อนนะครับ แล้วเราก็กด sign in with Google ครับ ตรงนี้นะครับก็จะต้องเป็นการขั้นตอนของการเข้าไปในบัญชีเดียวกันของ YouTube ที่คุณมีนะครับ ของผมก็จะเป็นอันนี้ โอเค รอสักครู่เนาะ โอเค ตอนนี้นะครับเราเข้ามาในบัญชีที่มีการเชื่อมโยงของ2 Account ของผมนะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะใช้ตัวนี้ครับออนไลน์กับคุณซึ่งเป็นช่องหลักที่ผมทำนะครับ พอเมื่อคุณนะครับ sign in เข้ามาใน tubebuddy แล้วนะครับ ให้กลับไปดูที่ Chrome นะครับว่าไอ้ตัวเครื่องมือ tubebuddy เนี่ยมันกลายเป็นสีแดงหรือยัง ถ้ามันกลายเป็นสีแดงแปลว่ามันสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็กลับไปที่ช่องของเราเลยครับ โอเค เดี๋ยวผมเข้าไปที่ช่องของผมก่อนนะ ให้คุณเข้าไปที่ YouTube Studio ในช่องของคุณนะครับ พอเรามาใน YouTube Studio แล้วนะครับ เราจะต้องมีการ activate ให้เครื่องมือเจ้า tubebuddy นะครับ มันเริ่มทำงานนะครับ tubebuddy sign in required click here แต่ความจริงอ่ะเราได้มีการ sign in เข้าไปแล้วเนาะ กด sign in อีกรอบหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งเนาะต้องมีการ sign in อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้นะครับเลือกช่องของคุณครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นการยอมรับว่าเราจะให้ access นะครับให้ tubebuddy เข้ามายัง account ของเรานะครับ เราก็กดโอเคครับ allow เลย โอเคได้ให้สังเกตตรงนี้เลยครับ tubebuddy ตรงนี้กลายเป็นสีฟ้าแล้วนะครับ แปลว่ามันน่าจะพร้อมแล้วล่ะ หลังจากนั้นนะครับ เราจะดูใช้งาน tubebuddy ได้ยังไงนะครับ กดที่ตรงนี้เลยครับ tubebuddy นะครับ แล้วให้ไปที่ Keyword Explorer ครับ ตรงนี้แหละครับก็คือเป็นเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพมากๆ ที่จะช่วยให้เพื่อนๆนะครับ ค้นหา keyword นะครับ เพื่อเอาไปใช้ในการสร้างวิดีโอครับ โอเค เรามาเริ่มต้นไปพร้อมๆกัน ถ้าสมมติว่าผมเนี่ยอยากจะสร้างวิดีโอเกี่ยวกับการทำอาหารไทยนะครับ ผมก็ต้อง search เกี่ยวกับเรื่องของอาหารไทยใช่ไหมครับ ผมก็จะ search เป็นทำอาหารไทยเพื่อที่จะมีการค้นหาเนาะ กดตรงนี้แล้วก็กด explore เลยครับ หลังจากนั้นนะครับเจ้าตัว tubebuddy นะครับมันจะบอกมาว่าคะแนนของคำคำนี้นะครับอยู่ที่เท่าไหร่ overall score นะครับก็คือคะแนนโดยรวมนะครับว่าโอเคหรือเปล่า ตรงนี้บอกว่า good นะครับอยู่ที่ 46 เต็มร้อยนะครับแต่ปกติแล้วเนี่ย 46 เต็มร้อยถ้ามันอยู่สีเหลืองก็ถือว่าโอเคแล้วครับถ้าเป็นยิ่งสีเขียวเลยยิ่งดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นพยายามหา keyword ที่มันจะไปอยู่ในด้านสีเขียวนะครับเพราะคุณจะสามารถทำให้วิดีโอของคุณติดอันดับต้นๆได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับหลังจากนั้นนะครับเรามาดูตรง Score Analysis กันครับ Search Volume ก็คือจำนวนคนที่ค้นหาคำคำนี้นะครับ ตรงนี้มันอยู่ในแดนสีส้มเกือบจะสีแดงนะครับ แปลว่าคนไม่ค่อยค้นหาคำนี้กันครับ Competition นะครับ มันอยู่ในโซนสีเหลือง แปลว่ามันมีการแข่งขันที่อยู่ในระดับปานกลาง คุณสามารถทำวิดีโอของคุณนะครับ ให้มันติดอันดับได้ Optimization Strength นะครับ ก็คือเป็นการที่จะบอกว่าถ้าหากคุณมีการทำ keyword ดีๆนะครับ เอา keyword คำคำนี้แหละครับทำอาหารไทยนะครับ ไปใส่ใน title ของวิดีโอ ไปใส่ใน description ของวิดีโอ คุณมีโอกาสที่จะติดอันดับต้นๆได้สูงมากเลยนะครับ เพราะมันอยู่แดนสีเขียวนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ที่ทำให้คุณเห็นได้แล้วว่า keyword คำไหนที่คุณควรจะใช้ เดี๋ยวเรามาลองหา keyword ที่เป็นสีเขียวกันดู อย่างเช่นคำว่าอาหารไทย จะสีเขียวไหม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตรงนี้ก็คืออยู่ในแดนสีส้มอยู่ก็คือค่อนข้างที่จะยากเลยเนาะ แต่ว่าคน search เยอะมากเป็นสีเขียว แต่ว่า competition เนี่ยการแข่งขันคือสูงมากคืออยู่ในสีแดงเลย เราอาจจะต้องหาคำอื่นแทนนะครับ ลองดูไปเรื่อยๆเนาะ ตรงนี้นะครับด้านขวามือจะเป็น related keyword ก็คือเป็น keyword ที่เขาแนะนำขึ้นมานะครับ คุณสามารถกดลงไปได้เลยนะครับ เพื่อที่จะให้มันนะครับไปช่วยหาคำคำอื่นนะครับ อันนี้โอเค good คำคำนี้อาหารไทยทำเองดีอยู่ที่ 55 เต็ม 100 นะครับ อยู่โซนสีเหลืองแต่ก็ยังไม่เขียว แต่ก็ถือว่าได้อยู่เหมือนกัน อาหารไทยทำเองง่ายๆ Search Volume ยังไม่เยอะนะครับ ลองคำอื่นเนาะ ลองคำว่าทำอาหาร สำหรับคำว่าทำอาหารนะครับ overall score ของเราอยู่ที่ 100 เต็ม 100 เลยนะครับ คน search เยอะ competition ไม่เยอะนะครับ optimization strength เยอะมาก คำคำนี้ลองเอาไปใช้กันดูได้เลยนะครับ ว่ามันจะทำให้คลิปวิดีโอของคุณติดอันดับต้นๆบน YouTube ได้หรือไม่นะครับ และนี่แหละครับมันก็คือเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังทรงประสิทธิภาพมากๆ ใครที่อยากจะทำช่องให้ประสบความสำเร็จต้องมีติดเครื่องเอาไว้เลยนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการค้นหา keyword นะครับจาก tubebuddy นะครับเจ้าเครื่องมือทรงพลังตัวนี้นะครับ ถ้าหากคุณกำลังทำช่องอยู่นะครับ ช่วยตอบคอมเมนต์หน่อยครับ บอกผมว่าคุณกำลังทำช่องอะไรนะครับ แล้ว keyword ที่คุณอยากจะใช้เนี่ยคือ keyword ประเภทไหนนะครับ ถ้าหากคุณนะครับชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ผมฝากให้คุณกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องนี้ไว้เลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ คุณจะได้รับคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ ทุกวันอังคารนะครับ และวันศุกร์ครับ ผมจะอัปเดตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ที่เป็นประโยชน์แบบนี้อย่างสม่ำเสมอครับ แล้วเราเจอกันอีกครั้งครับ สวัสดีครับ